ดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ ท่านใดกำลังมองหารถกระบะ Nissan Navara ไปใช้งานนะคะ ในวันนี้เรามาให้ชมกันแล้วค่ะ เป็นราคาตัดให้ถูกๆเลยด้วยนะคะ 148,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ Nissan Navara 2,500 ซีซี ดีเซลเกียร์ออโต้ รถปี 2010 รถสวยเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี วิ่งทางไกลได้สบายค่ะ สภาพภายในนะคะ กว้างขวางค่ะ ตัวแคปเปิดได้นะคะ คันนี้ได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์นะคะทุกท่าน สนใจเงื่อนไขไหนสามารถติดต่อทักเข้าไปคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ รถมีเล่มเอกสารให้พร้อมโอนค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล Nissan Navara ปี 2010 148,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ สามารถโทรไปคุยโดยตรงได้เลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ